สวัสดีค่ะ อู่ดีวันคัลเลอร์เซอร์วิสนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องประวัติของช่างออสนะคะ แล้วก็อู่ดีวันคัลเลอร์มีที่มาที่ไปยังไง พอดีลูกค้าเขาก็ถามมานะคะว่าช่างออสเนี้ยมีประสบการณ์มากขนาดไหน และมาเปิดอู่ดีวันได้อย่างไรนะคะอ่าช่างออสนะคะ เดิมทีคือตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยประมาณอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี เขามาอยู่อู่นะคะเขามาอยู่อู่แล้วก็เป็นลูกน้องอยู่ในอู่นั้นเป็นสิบปีเลยค่ะสิบปี แต่ว่าเขามีความฝันและเป้าหมาย เขาบอกว่าเขาอยากจะมีอู่เป็นของตัวเอง แต่ถ้าเขาเปิดณตอนนั้นก็คงไม่ได้ เขาก็เลยมีความตั้งใจอยู่อู่นี้ให้ได้ครบสิบปีอ่ะตั้งแต่ยังเด็กนะคะ หลังจากนั้นเขาออกจากอู่นี้ไปอยู่อีกอู่หนึ่งเพื่อหาประสบการณ์ อู่แล้วอู่เล่าจนครบห้าหกอู่นะคะ เพราะแต่ละอู่นี่คือก็ขอร้องเขาอะนะว่า เอ้ยผมขออยู่ด้วยนะสักปีผมจะอ่ามาหาประสบการณ์ที่อู่ของคุณ เขาก็โอเคให้เข้าทำงานนะคะ ที่เข้าไปทำงานแต่ละอู่เนี่ยเพื่อหาประสบการณ์ เพราะเขามีฝันว่าเขาจะต้องเปิดอู่ให้ได้ ตั้งแต่เขายังเล็กกันนะเขาฝันไว้ ก็เลยตอนนี้เขาก็เลยทำได้ หลังจากที่เขาไปหาประสบการณ์มาแล้วสี่อู่หรือห้าอู่เนี่ยนะรวมแล้วก็คือสิบกว่าปีเขาอยู่ในวงการของอ่าอู่เนี่ยเกือบยี่สิบปีด้วยซ้ำนะเกือบยี่สิบปีอะเกือบยี่สิบปีตอนนั้นอะเพราะว่ามันเปิดอู่ก็ได้สี่ปีอ่าหลังจากนั้นเขามั่นใจแล้วว่าที่เขาไปทำแต่ละอู่ละอู่ฝึกแต่ละอู่ละอู่ที่สี่อู่ห้าอู่หกอู่ของเขาเนี่ยนะอ่าเขาก็เลยเกิดความมั่นใจ ที่จะมาเปิดอู่เองอ่าอันดับแรกเขาไปเปิดอู่อยู่ที่นครอ่ะหุ้นส่วนกัน อันนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะลูกค้ามันไม่ค่อยอ่าให้ความร่วมมือเท่าไหร่ถูกไหมคะ ก็เลยมาเปิดที่ภูเก็ต แต่เขามั่นใจในฝีมือของเขานะคะ พอเขามาเปิดปุ๊บเชื่อไหมคะสี่ปีสี่ปีลูกค้าเข้ามาทำตลอด ไม่มีลูกค้าคนไหน complain มาเลยว่าช่างออสทำสีไม่ดี มีแต่เขากดดาวให้ห้าดาวห้าดาวกันทุกคนเลยจริงๆนะคะ วันนี้ก็คือภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนกับช่างออสด้วย ว่าฝีมือของเขานี่คือทุกคนชมมาจริงๆเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครเอารถเข้ามาทำในอู่ดีวันคัลเลอร์นะคะอ่ะสบายใจได้เลยและมั่นใจได้เลยช่างออสนี่คือประสบการณ์ล้วนๆจริงๆ ไม่ใช่ช่างปูปูปาปาเป็น professional เลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อู่ดีวันคัลเลอร์เซอร์วิสเคาะปะพ่นสีรถยนต์ภูเก็ตนะคะ ก็เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะนะคะ เข้าไปที่เพจได้เลยนะคะ เพจอู่ดีวันคัลเลอร์มีหมดจ้า บ๊ายบาย